SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง จี แอล ราคาไม่ถึง สี่แสน ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาท สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดี เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อหาเอิญได้เลยนะ แฮ่สวัสดีค่ะ ตกใจละซี่ ตกใจละซี่ วันนี้นะอยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถ สอง คันนี้เลย SUZUKI CIAZ นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล รถ Eco Car ราคาถูกนะคะ ได้รถปีใหม่ไปด้วยเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถทั้งสองคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถ SUZUKI CIAZ หรือว่าเปรียบเทียบอยู่ หรือหารถที่ผ่อนสบายๆ ออปชั่นเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้มีตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าทั้งสองคันเลย เรามาเริ่มต้นนะคะ คันแรกนะคะ เป็นคันนี้เลยดีกว่า นี่ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมเลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น บอกเลยว่าราคาก็ดีผ่อนก็ดีนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะ คันนี้นะคะมาพร้อมออปชันนะคะ ที่จะได้เป็นตัวรถคือสีขาวก่อนเลย มาพร้อมป้ายทะเบียนรถ สาม ขอไข่ชอช้าง สองเจ็ดแปดสี่ นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมสี่เส้น พร้อมโลโก้ของตัว S ก็คือ Suzuki เนี่ยเองนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย นี่ รถคือสวยจริง ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ กรอบดวงไฟไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ที่สำคัญไม่ชำรุดด้วย อ่ะ เรามาดูตัวยางและก็แม็กของคันนี้กันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมล้อนะคะที่จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ตรงรุ่นของตัวรถคันนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมตัวยางนะคะ คันนี้ได้ยางนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ยางก็เป็นตรงปีตรงรุ่นกับตัวรถนั่นเอง ก็คือให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่ายางก็เดิมนะคะอ่ะด้านบนนะคะ มาพร้อมที่แก้มมาพร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นไฟเลี้ยวที่แก้มรถอ่าสีกระจกก็จะเป็นสีขาวนะคะ ขาวนวลๆแบบนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้กับลูกค้าแล้วด้วย ลูกค้าออกรถไปนะคะ ไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่ม ไม่ต้องติดคิ้วเพิ่ม เพราะว่าติดให้กับลูกค้าแล้ว อ่ากระจกนี่ เรามาดูกระจกกันดีกว่า โครงสร้าง กระจกนะซูซูกิแบบนี้เลย พร้อมกับตัว กระจกหลังก็ซูซูกินะคะ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าโครงสร้างของคันนี้นะคะ สวยแล้วก็เดิมจริงๆ โครงสร้างด้านหลังของคันนี้มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ลูกค้านะคะ เดิมๆรอบคันเลย คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตมาให้คุณลูกค้านะคะ รอบคันตัวซีลนะคะ แนบสนิทแบบนี้เลยนี่ ซีลแนบสนิทให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่ารถคันนี้ซีลก็เดิมไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลัง มีไฟเบรกมาให้ด้วย ออปชันของคันนี้บอกเลยครบเครื่องจริงๆ ติดสปอยเลอร์แล้ว สเกิร์ตแล้ว มีกล้องด้วย นี่ กล้องถอยนะคะ ช่วยในการขับขี่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็โลโก้ทุกจุดอยู่ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Suzuki ตรงกลาง แล้วก็ Ciaz นะคะ ที่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ จี แอล Plus รุ่นย่อยของคันนี้นะคะ เป็นตัว จี แอล Plus นะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ลูกค้าได้ดูกันเลยดีกว่าว่า ด้านท้ายของคันนี้นะคะ มีพื้นที่เยอะแค่ไหน คันนี้นะคะ อ่ะ เปิดแทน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 ไม่มีนะคะ เดี๋ยวไปเปิดจากข้างในก่อน คันนี้เปิดด้านท้าย ตึ๊ก โอเค เปิดแล้ว ที่จริงเปิดจากด้านในนะคะคุณลูกค้าค่ะ เปิดด้านท้ายจากด้านในได้ ที่จริงเขาเปิดจากด้านหลังได้ แต่ว่ารถน่าจะไม่ได้สตาร์ทอยู่ อ่ะ พื้นที่ด้านในถือว่ากว้างมากๆ คันนี้นะคะ ด้านในถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสองใบใหญ่ๆได้ พื้นที่ด้านหลังนะคะ เอาไว้ใส่แบบว่าของจุกจิกก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชายนะคะ ใส่กระเป๋าก็ได้ หรือว่าใส่เสื้อผ้าก็ได้ หรือว่าใส่กล่องรองเท้าก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ คันนี้เขาถอดไปทำความสะอาด แต่ว่าไม่เป็นไร เราให้ดูโครงสร้าง นี่เลย โครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คทางมะพร้าวนะคะ เนียนๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะ นี่ตัวซีลนะคะ ตัวซีลมะพร้าวอยู่ครบนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย หัวน็อตซ้ายและขวาไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดให้ลูกค้าได้เห็นว่ารถคันนี้ไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน อ่ะ เราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเปิดภายในดีกว่าว่าเครื่องพันสองเขาเล็กหรือว่าเขาใหญ่นะ แฮ่รถล็อกนะคะ เล่นมุกกับตากล้องไปแล้วหนึ่งที เปิดแล้ว นี่ ภายในของเครื่องพันสองนะ ไม่แคบเลย อันนี้เอิญสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ แต่ว่าพื้นที่ด้านในถือว่าตอบโจทย์แล้วก็สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ นั่งสบายด้วย คุณลูกค้าค่ะ คันนี้ดีนะ ภายในได้เบาะผ้า เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ก่อนที่ส่งมอบให้ลูกค้าจะเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือทำสปาคลีนนิ่งภายในและภายนอกให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งนะคะ ใส่เอกสารหนังสือเรียนก็ได้ มีที่อิงไหล่ให้ วางแก้วน้ำได้ด้วยสองฝั่งบอกเลยว่าไม่ต้องแย่งกัน เพราะว่ามีให้เลยสองฝั่งนะ อ่ะ เราไปดูด้านหน้ากันบ้าง เรามาดูด้านหน้าตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะว่าคันนี้ ด้านในเป็นยังไงบ้าง นี่ ด้านหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับตัวรถที่บอกเลยว่า สวย สตาร์ทเลย เพื่อที่ให้ลูกค้าได้เห็นหน้าปัดของตัวรถคันนี้นะคะ นี่ หน้าปัดคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่จะได้เป็นหน้าปัดดิจิตอลหน้าปัดดิจิตอลด้วย เปิดไฟหรี่ก็ได้นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์คอนโซลด้านบนนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่านี่ด้านบนนะ ไม่มีคราบกาวนะคะ หรือว่าคราบแบบ คราบแบบไม่ดีอ่ะ ก็คือแบบมันเรียบแล้วก็เนียนไปเลย จอ touch screen ด้วย แล้วก็แอร์หมุนนะคะ เป็นแอร์ manual มีที่วางแก้วให้สองฝั่ง เกียร์ออโต้แบบถุงนะ คันนี้เป็นถุงครอบมาให้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่ารถอะเหมือนกับว่าคุมเกียร์มาให้เลย เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกอะมันลงไปสะสมในนี้นั่นเอง อ่ะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ลูกค้าดูเลยดีกว่าสำหรับรถคันนี้ อ่าเขาแจ้งว่าเปิดไฟหรี่อยู่ ปิดก็ได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ดูกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้นะ นี่เครื่อง Eco Car นะคะ หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันแน่นอน อัตราในการวิ่งนะคะ ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โลลิตรได้เลย เพราะว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์นะคะที่ไม่มีรอยไขรอยถอดของหัวน็อตเลย หัวน็อตทุกจุดนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมทุกจุดอยู่ครบ กิ๊บกิ๊บแบบนี้เลย สติกเกอร์ก็ยังอยู่คราบซีลนะคะ ต่างๆ ทางมะพร้าวก็ยังอยู่ออกมาจากป้ายแดงเลยนะ นี่หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้า เรียบร้อยเลยสำหรับตัวรถที่เป็น Eco Car หนึ่งจุดสอง นะคะ จี แอล คันนี้เลยอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูคันสีดำกันบ้าง ต้องบอกคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานและเป็นสีดำดุระดับผู้บริหารเลยสำหรับคันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถแค่ปีที่แล้วเท่านั้นนะคะคันนี้เป็นรถปีที่แล้วเท่านั้นนะ คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถสีดำเบนซินล้วน เครื่อง Eco Car อีกหนึ่งคัน เรามาดูออปชันของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรให้มาบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าโฉมหน้าของคันนี้แตกต่างจากคันเมื่อสักครู่เลย นี่ ต่างกันที่กระจังหน้านั่นเอง กระจังหน้าคันนี้เป็นสีดำนะคะ คาดโครเมียมสองเส้นนะคะ ด้านบนด้านล่าง แล้วก็มาพร้อมโลโก้ของตัว Suzuki อยู่ตรงนี้เลย ทะเบียนรถ สอง ขอไข่ทอทง เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่มีช่องใส่ตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองคันแหละ แต่ว่าอันนี้ได้ไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วในดวงไฟนั่นเอง ถือว่าสภาพสวยจริง คันนี้แต่งล้อแม็กมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แต่งล้อแม็กมาให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่งซิ่งมาให้หัวน็อตสี่รูนะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงปีตรงรุ่น เช่นเดียวกัน ออกมาจากศูนย์เลยปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ โช้คคู่หน้านะคะ ก็เดิมๆมาร์กแต้มสี จากโรงงานก็ยังอยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะว่ารถไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาแน่นอน ติดฟิล์มสีดำมาให้ลูกค้ารอบคันพร้อมกับป้ายภาษีหน้ารถนะคะ ที่ต่อมาให้แล้วหมดปีหน้าไปเลยนะคะ ทั้งสองคันนะหนูต้องบอกลูกค้าก่อนนี่ คันนี้นะคะเรามาดูนะคะ ภายในกันเลยดีไหมคันนี้เรามาดูภายในกันเลยดีกว่าว่า ภายในของคันนี้เป็นยังไงอ่ะ ภายในคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันเลยนะคะ พร้อมออปชั่นภายในตัวรถนะที่ แตกต่างจากคันเมื่อสักครู่อยู่นะ เขาต่างกันที่ หน้าปัดนั่นเอง นี่พวงมาลัย power นะคะ คันนี้นะคะหน้าปัดนะคะ บอกเลยว่าเป็นจอทัชสกรีนให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย คอนโซลด้านบนไม่มีช้ำไม่มีคราบกาวใด ๆ ด้วย พร้อมกับตัวรถนะคะที่จะได้เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบถุงเหมือนกันนะคะ คอนโซลที่เบรกมือนะคะ เรามาดูหน้าปัดกันดีกว่า นี่ คันนี้สีดำนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งาน เดี๋ยวลองไปดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่า ว่าคันนี้ด้านหลังเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เรามาดูด้านหลังตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลย หุยแต่ว่าความกว้างนะคะ ก็เท่ากันกับเมื่อสักครู่เลยนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ค่อนข้างระบายความร้อนได้ดีแน่นอน ใครที่หารถนะคะที่ภายในเป็นเบาะผ้าดูแลแบบ คือระบายความร้อนได้ดีอะค่ะ ตอบโจทย์สำหรับกรุงเทพนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดที่แบบร้อนๆอย่างเงี้ยหนูก็แนะนำนะคะสำหรับรถสเปคประมาณนี้ที่แบบภายในเป็นเบาะผ้านี่ กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งเช่นเดียวกันมีที่อิงไหล่นะคะ ภายในตัวเบาะนะคะคันนี้กับคันเมื่อสักครู่คือใกล้เคียงกันและเหมือนกันเลย เรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่า คันนี้น่าจะมียางอะไหล่มาให้ลูกค้าได้เห็นด้วย นี่ด้านหลังของคันนี้นะคะ เรามาดูโครงสร้างพื้นที่ด้านในความกว้างเท่ากันนะคะ พื้นที่ด้านในใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสองใบใหญ่ ๆ พื้นที่ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้า แล้วก็นี่คันนี้ได้เป็นตัวชุดยางซ่อมอะไหล่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเตรียมให้นะ เป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวเตรียมให้ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะคะ ทางมะพร้าวรัดยาวเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย ด้านซ้ายและด้านขวาให้กับคุณลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ โครงสร้างบอดี้ของคันนี้ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด บอกเลยว่าสวยเดิมจริง เรามาดูไฟท้ายด้านหลังกันบ้างไหม นี่สำหรับคันนี้ด้านหลังนะคะ ไม่มีสปอยเลอร์นะ เรียบๆเนียบๆแบบนี้เลย ไม่ต้องเจาะอะไรด้วย มาพร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะที่เป็นแบบหลอดไส้ โลโก้ Suzuki S แล้วก็ C อยู่ครบเลยนะคะ ด้านท้ายคันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟทับทิมคู่หลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องของคันนี้ให้ลูกค้าดูกัน นี่ เปิดตัวห้องเครื่องให้ดูเลยดีกว่านะคะ โครงสร้างเดิมไม่เดิมนี่ให้ดูตัวเครื่องแล้วก็ห้องที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะ เพราะว่าจะได้รู้เลยนะคะว่าหัวน็อตมีรอยไขมีรอยถอดหรือเปล่าอ่า คันนี้นะคะโครงสร้างเดิมเลย หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดแบบนี้เลย เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้ สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบแบบนี้นะคะ ทางมะพร้าวอยู่ครบ ตัวเครื่องสำคัญสุด นี่ให้ลูกค้าเห็นเลยตัวเครื่องนะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ แบบนี้เลย มาร์กแต้มสีอยู่ครบเลยนะคะ พร้อมกับตัวเครื่องยนต์ที่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม นี่มาร์กแต้มสีอยู่ครบเลย ฝากระโปรงซ้ายและขวาไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดตัวซีลต่างๆ ก็อยู่ครบ เช่นเดียวกันอ่ะเป็นตัวเลือกนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกและตัดสินใจกันเลย บอกเลยว่าทั้งสองคันนี้ก็เหมือนหยินกับหยางนะคะ ก็คือสีขาวและสีดำนั่นเองอ่ะวันนี้นะคะก็ ให้ลูกค้าได้เห็นนะว่ามีรถให้เลือก สอง คันนี้นะคะ เป็นตัว SUZUKI CIAZ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถนะคะ หรือว่าอยากปรึกษาเครดิตนะคะ สามารถติดต่อหาพวกเรานะคะ หรือว่าโทรหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ